สวัสดีค่ะทุกคนทับทิมนะคะ สวัสดีจากลิสบอนโปรตุเกสนะคะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกคนเลยที่แวะเข้ามาดูวิดีโอทับทิมเนาะ แล้วก็มีบางท่านคอมเมนต์ให้ทับทิมด้วยน่ารักมาก ขอบคุณมากเลยนะคะ ก็หวังว่าจะติดตามกันต่อไปเนาะ แล้วถ้าใครติดตามทับทิมมาสักพักนึงก็จะเห็นว่าทับทิมช่วงนี้ in love นะคะ เพิ่งมีแฟนค่ะ หลังจากที่โสดมาประมาณสามปีนะคะ ก็เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงอวดแฟนรีวิวแฟนไปนะคะ <laughs> โอเคสำหรับวิดีโอนี้นะคะทับทิมจะมารีวิวชีวิตของทับทิมความรู้สึกของทับทิมที่ใช้เวลาอยู่กับแฟนฝรั่ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เป็นเวลา สาม สัปดาห์ เป็นยังไง มีปัญหาอะไรบ้าง เกิดอะไรขึ้นบ้าง จะเล่าเท่าที่พอเล่าได้เนาะ แล้วก็เอามีวิธีการจัดการปัญหายังไงเนาะ เขาเป็นคนฝรั่งเศสที่อยู่สเปนเนาะ เขาเจอทับทิมที่นี่ ห้า วันเนาะ แล้วก็เขาก็กลับไปที่สเปน แต่ว่าเขาไม่หายไปค่ะ เขายังคงทักมาคุยโทรคุยกันทุกวัน จนวันหนึ่งผ่านไปหนึ่งเดือน เขารู้สึกว่าเออเดี๋ยวฉันไปหายูละกัน เขาก็เลยมาหาทับทิมหนึ่งสัปดาห์ เป็นหนึ่งสัปดาห์ที่โอ้โหมาก เออ แล้วเขาก็กลับไปนะคะ เขาก็กลับไปแต่เขาก็ยังไม่หายไปไหนค่ะ เขาก็ยังคุยกันอยู่อีกหนึ่งเดือน เขากลับมาใหม่รอบนี้เขาบอกว่าเขาตั้งใจจะมาอยู่กับทับทิมสองสัปดาห์ แต่ว่ารถมีปัญหานิดหน่อย เราก็เลยต้องรอจัดการรถให้เสร็จ สรุปว่าเขาก็อยู่กับทับทิมทั้งหมดสามสัปดาห์นะคะ ที่ผ่านมาตอนนี้เขาเพิ่งกลับไปเนาะ ทับทิมก็เลย อยากจะมาบันทึกเรื่องราวของตัวเองที่เกิดขึ้น อาจจะมองว่ามันยังเป็นคู่รักใหม่คู่มาข้าวใหม่ปลามันกันอยู่ แต่ก็ก็อยากบันทึกไว้อยู่ดีเนาะว่าระหว่างเราตอนเริ่มต้นความสัมพันธ์เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะ คนเราจากต่างบ้านต่างเมืองต่างครอบครัวต่างวัฒนธรรมมาอยู่ด้วยกันน่ะ แล้วอยู่กันแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในพื้นที่เดียวกันตรงเนี้ยมีปัญหาเกิดขึ้นแน่นอน แต่การมาอยู่ด้วยกันมีข้อดีอยู่แล้ว เพราะว่าเนื่องจากมันแตกต่างกันมาก เราต้องมาอยู่ด้วยกันให้เห็นกันก่อนว่า เฮ้ย ถ้าเราใช้ชีวิตประจำวันอยู่ด้วยกันจริงๆอ่ะ เราสามารถปรับจูนกันเข้าหากันได้ไหมนึกออกปะ ซึ่งการอยู่ด้วยกันตรงเนี้ยทับทิมก็รู้สึกว่ามีอยู่ สองสาม เรื่องที่เราแทบจะไม่ต้องปรับกันเลย อย่างเช่น เรื่องเวลาการทำงานเนาะ เขาทำงาน แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะ ทำออนไลน์ทำที่บ้าน ทับทิมก็ทำงานที่บ้าน เพราะฉะนั้นเราก็แค่แชร์โต๊ะทำงานกัน แล้วนั่งทำงานอยู่ด้วยกัน ต่างคนต่างอยู่หน้าจอคอมของตัวเอง อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยไม่มีปัญหา พอเขาเลิกงานห้าโมงเย็นปุ๊บ เราก็หาอะไรกิน แล้วก็ออกไปเดินเล่นกัน แล้วด้วยความที่ที่เนี่ยค่ะ โปรตุเกส พระอาทิตย์ตกตอนสามทุ่ม มืดตอนสามทุ่ม เพราะฉะนั้นเราก็มีเวลาตั้งแต่ประมาณห้าโมงหกโมงอะถึงสามทุ่ม ออกไปเดินเล่นทำกิจกรรมโน่นนี่นั่นได้ ถือว่าดีมากๆนะคะเรื่องนี้ อีกอย่างหนึ่งที่แทบจะไม่ต้องปรับกันเลยก็คือเรื่องอาหารการกิน เพราะเขาเป็นคนกินง่ายค่ะ ทับทิมว่าทับทิมกินง่ายแล้วนะ เขากินง่ายกว่าทับทิมอีก ถ้าทับทิมรู้สึกว่าถ้าเขากินอาหารที่ทับทิมทำได้ แล้วเขารู้สึกว่าสิ่งที่ทับทิมทำมันอร่อย เราอยู่ด้วยกันได้ละ เพราะทับทิมเป็นคนทำกับข้าวไม่เก่ง จะทำได้แค่อาหารแบบ simple simple เท่านั้น แล้วถ้าเขารู้สึกว่า เอ้ยแบบนี้ I กินได้ แบบนี้ I กินได้ตลอด แล้วอยู่ได้ ฉันโอเค แล้วส่วนตัวเขาเองอ่ะเขาก็ทำอาหารให้ทับทิมกินเหมือนกันเนาะ ซึ่งสิ่งที่เขาทำทับทิมโอเคมาก เพราะเขากินแต่โปรตีนค่ะ กินแต่เนื้อสัตว์ กินไข่อะไรอย่างเงี้ย ทับทิมโอเค ทำสเต็กบ้างทอดบ้าง ใส่ซอสมะเขือเทศของนาง ฉันก็แค่โรยพริกลงไป จบ ฉันกินได้ ฉันอยู่ได้ แล้วนางก็ชอบกินข้าวด้วยอะไรแบบเนี้ย ถือว่าเรื่องอาหารน่ะไม่มีปัญหา แต่สิ่งที่เป็นปัญหาคือเวลากินอาหารค่ะ ทับทิมจะกินอาหารสามมื้อเช้ากลางวันเย็น และทับทิมเป็นคนที่เป็นโรคกระเพาะ เพราะฉะนั้นต้องกินอาหารตรงเวลา ตอนเช้าอาจจะแบบเก้าโมงสิบโมงตื่นมาก็กิน มื้อกลางวันจะอยู่ที่ประมาณเที่ยงหรือบ่ายโมงอะไรอย่างเงี้ย แล้วมื้อเย็นต้องกินหกโมงเย็นเท่านั้น กินช้ากว่านั้นคือฉันโมโหหิวแล้ว แต่สำหรับเขานั้นนะคะ เขาเหมือนตอนแรกๆที่คุยกันเรื่องเนี้ยเขาบังคับให้ทับทิมไม่กินอาหารเช้าด้วย เหมือนกับว่าตำราการเรียนเรื่องโภชนาการมาจากคนละตำรา เขาบอกว่ากินอาหารเช้ามันไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ย จะไม่ให้ทับทิมกิน คือเถียงกันเรื่องนี้นานมากจนทับทิมร้องไห้ แต่สุดท้ายเขาก็ <laughs> ยอมปรับเวลากินกับทับทิมเนาะ ก็คือเขาไม่กินอาหารเช้าอยู่แล้ว เขาก็จะไปกินอีกทีคือตอนเที่ยงตอนบ่ายกับทับทิมเลย แล้วมื้อเย็นเนี่ยปกติชาวต่างชาติอะค่ะยุโรปเขาจะกินกันประมาณสองทุ่มสามทุ่มกินตามเวลาพระอาทิตย์ตกดิน แต่มาอยู่กับฉันฉันกินหกโมงเย็น เขาก็เลยยอมปรับมากินตอนหกโมงเย็นด้วย คือทับทิมไม่ได้บังคับเขานะ เพราะว่า ทับทิมก็บอกเขาไปว่าฉันกินตอนหกโมงเย็นแต่ยูจะไปกินตอนสองทุ่มก็ได้ ก็ไม่เป็นไรก็เราก็แยกกันกิน แต่เขาก็อยากจะกินด้วยกันน่ะ เขาก็เลยปรับ เวลาการกินมากินพร้อมทับทิมนะคะ ก็น่ารักดี <laughs> ต่อไปเรื่องสำคัญอีกหนึ่งเรื่องที่เราค่อนข้างจะรู้สึกว่าเป็นปัญหาชีวิตคู่ละกัน <laughs> ไม่รู้คู่อื่นเป็นหรือเปล่านะ แต่ทับทิมเป็นเรื่องความสะอาดค่ะ ต้องบอกว่าทับทิมมันไม่ใช่คนที่สะอาดขนาดนั้น แต่พอมาอยู่ยุโรปปุ๊บฉันรู้สึกว่าฉันเป็นคนสะอาดไปเลย <laughs> ไม่รู้ทำไม เออ ส่วนเขานั้นตอนที่โทรคุยกันตลอดอ่ะ เขาก็เปิดบ้านเขาให้ดูนะ ซึ่งบ้านเขาก็ดูโอเค ทับทิมให้คะแนนประมาณแปด แปดจุดห้า เต็มสิบ ไม่ได้ดูแย่ ไม่ได้ดูแบบรกรุงรังอะไร แต่ว่าเขาก็บอกว่าเขาก็เป็นคนสะอาด แต่พอมาอยู่กับทับทิมปุ๊บเนี่ย กลายเป็นว่าทับทิมเป็นคนสะอาดกว่า แล้วมันเป็นเรื่องปกติที่คนสะอาดกว่าเนี่ยจะทุกข์ทรมาน <laughs> นึกออกปะ คืออะไรแบบเล็กๆน้อยๆ ฉันก็จะติไปหมด คือพยายามจะไม่ติแล้วนะ พยายามจะเก็บด้วยตัวเอง แต่พอเราเก็บด้วยตัวเองแล้วเนี่ย อืม แต่ถ้าเราพยายามที่จะเก็บด้วยตัวเองแล้วเนี่ย มันจะทำให้เราอึดอัดนึกออกปะ ถ้าเขาไม่สังเกต เขาไม่พยายามที่จะปรับตรงนั้นน่ะ เออแล้วเราไม่บอกเขาอีกอะไรเงี้ยเราเป็นฝ่ายเก็บเก็บเก็บตามหลังเขาอย่างเดียวเงี้ยมันอึดอัดมากทับทิมก็เลยบอกเขาทุกอย่างเลยว่าตรงนี้ถูต้องเก็บนะตรงนี้ต้องเก็บนะต้องปรับนะอันนี้ไปเก็บไปล้างนะอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเรื่องการสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะพี่มองว่าถ้ามันเป็นเรื่องของความสะอาดอะสะอาดกว่ามันก็ต้องดีกว่านึกออกไหมเพราะฉะนั้นถ้าปรับแล้วมันดีขึ้นนะยูก็ควรจะปรับปะนึกออกปะซึ่งตรงเนี้ยเขาก็เห็นด้วยนะแล้วเขาก็พยายามมากที่จะปรับคือบางทีทับทิมก็ต้องหันไปแล้วก็ชี้ให้ดูว่าเฮ้ยตรงเนี้ย ชี้เฉยๆนะไม่พูดอะไรนะเขาก็จะรู้ละเขาก็จะรู้มาจัดการให้เรียบร้อย เรื่องความสะอาดก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำให้หงุดหงิดได้ในระดับหนึ่งเลยแหละแต่ว่าถ้าเราบอกแล้วเขาลุกทำทันทีอะไรอย่างเงี้ยมันก็โอเคนึกออกไหมมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรต้องบอกว่าครั้งแรกที่เขามาอยู่กับทับทิมอะค่ะที่มาแบบแค่มาอยู่แค่วีคเดียวอะเป็นช่วงที่แบบปรับตัวกันสุดๆใช้คำว่าทุกข์ทรมานมันจะเกินไปไหมซึ่งมันก็ไม่ได้เกินไปกว่านั้นหรอกเพราะมันเป็นครั้งแรกที่เรามีคนมาอยู่ด้วยแล้วห้องเราไม่ได้ไม่ได้ว่าแคบนะแต่ว่า มันเราไม่เคยแชร์พื้นที่กับใครนึกออกปะพอเขามาอยู่ด้วยเห็นไหมเตียงทับทิมอะเล็กมากเป็นเตียงเตียงสามฟุตครึ่งแล้วตัวเขาก็สูงมากเขาก็มานอนกับทับทิมอะช่วงนั้นก็ยังโชคดีว่ามันไม่ร้อนมากเราก็ยังพอนอนกันได้แต่ทับทิมจำได้เลยว่ากลางสัปดาห์ทับทิมตื่นขึ้นมาตอนกลางคืนแล้วแบบ ฉันอึดอัดมากฉันแบบทำไมเขาต้องมาแย่งที่ฉันนอนด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่คือตอนนั้นก็คือเข้าใจตัวเองนะว่ามันเป็นที่สภาพอารมณ์ของตัวเองที่นอนไม่พอติดต่อกันมาหลายวันน่ะ เราก็เลยรู้สึกแบบนั้นไปเองแล้วเขาก็เป็นเหมือนกันเขาต้องนอนวันละแปดชั่วโมงเพื่อที่จะตื่นมาทำงานของเขาใช่ปะถ้าทิมนอนเจ็ดชั่วโมงทิมตื่นเองอัตโนมัติแต่เขาต้องนอนแปดชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงไม่พออะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเรื่องปัญหาเรื่องการปรับเวลานอนกันอีกแต่พอเขามาครั้งที่สองอะเรื่องเตียงอะเรื่องขนาดอะไม่ค่อยมีปัญหาละแต่ว่าจะไปมีปัญหาเรื่องจำนวนชั่วโมงการนอนไม่พออย่างที่บอกไว้นะคะเราพยายามจะปรับกันมากแต่ว่ามันก็ปรับได้ไม่ได้ทุกวันน่ะเออแต่ก็ก็นั่นแหละก็พยายามปรับกันต่อไปเนาะแล้วในส่วนของเรื่องการอยู่ด้วยกันอะทับทิมก็ลองถามเขาว่าเขาโอเคไหมตอนที่มาครั้งที่สองเนาะผ่านไปได้ประมาณสิบวันเขาก็เลยบอกว่า เขาโอเคนะมันต่างจากครั้งแรกเพราะว่าครั้งแรกที่เขามาอยู่กับทับทิมหนึ่งสัปดาห์เขามาด้วยความที่แบบเราไม่รู้อะไรกันเลยว่าฉันเป็นคนยังไงอยู่เป็นคนยังไงแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะต้องมาอยู่ในบ้านในสภาพไหนมันทำให้เขาแบบอาจจะไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเขามารอบที่สองอ่ะเขารู้แล้วว่าเขาจะต้องมาเจออะไรที่บ้านนี้บ้าง เขาก็ค่อนข้างที่จะโอเคค่อนข้างรีแลกซ์เนาะแล้วเขาก็พูดอีกอย่างหนึ่งว่าอยู่ด้วยกันมาสิบวันเนี่ยเขายังไม่มีอะไรที่เขาไม่ชอบเกี่ยวกับทับทิมเลยเขาก็คิดว่าเออมันก็น่าจะโอเคนะมันก็น่าจะอยู่กันได้อืมและในส่วนตัวทับทิมก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่โอเคมากกับการอยู่กับเขา เพราะทับทิมค่อนข้างกลัวว่า การที่อยู่กับใครสักคนหนึ่งแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยตัวติดกันอะไรเงี้ย มันจะทำให้เราอึดอัดทำให้เราเบื่อ แต่อาจจะด้วยความที่มันเป็นช่วงแรกๆ ช่วงข้าวใหม่ปลามันอะไรอย่างงี้ด้วยมั้ง แต่มันก็ไม่ใช่แค่นั้นไงคะพิมรู้สึกว่าการที่เรามีประสบการณ์อะไรแบบนี้มากขึ้น เราเตรียมตัวมากขึ้น เตรียมตัวเตรียมใจมากขึ้นน่ะ มันทำให้เรา โอเคกับการอยู่ด้วยกันแบบนี้นึกออกปะอ่ะสำหรับใครที่มี plan ที่จะไปอยู่กับแฟนหรือว่าแฟนจะมาหาช่วงระยะเวลาหนึ่งเราต้องอยู่กับแฟนตลอดอะไรเงี้ยคำแนะนำแบบง่ายๆเลยนะคือหนึ่งใจเย็นค่ะใจเย็นไว้ก่อนสองคือเข้าใจและทำใจเรื่องบางเรื่องเราก็ต้องเข้าใจและทำใจสามคือปรับตัวสี่คือต้องคุยกันให้เยอะๆอะไรที่ไม่ชอบอะไรที่ไม่โอเคลองหันหน้าเข้ามาคุยกันก่อนบอกกันไปตรงๆต่างคนต่างที่มาต่างภาษาต่างวัฒนธรรมอ่ะมันมีอะไรที่มันต้องปรับจูนกันอยู่แล้วเนอะปะเพราะฉะนั้นเราต้องคุยกันค่ะคุยกันแล้วเราก็ต้องมองว่าเอ๊ะอันนี้มันเป็นเรื่อง personality แล้วก็เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของวัฒนธรรมที่เขาอยู่แบบนี้มาอยู่แล้วพอเข้าใจแล้วเราจะยอมรับมันได้ง่ายขึ้นพอเรายอมรับได้อะเราก็หันหน้าคุยกันว่าเฮ้ยพอจะปรับได้ไหมถ้าบังคับให้เขาเปลี่ยนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอะมันอาจจะยากไปแต่ว่าเราต้องปรับเราด้วยแล้วก็ให้เขาปรับเขาด้วยแล้วก็มาเจอกันตรงกลางให้มันอยู่กันแบบสบายใจให้มากที่สุดอะค่ะแต่อย่างที่บอกคือปรับที่ตัวเองก่อนเริ่มต้นที่ตัวเองก่อนคือตัวเองต้องใจเย็นให้มากที่สุดเพราะว่าเราจะเจออะไรที่แบบทำให้เราหงุดหงิดเยอะมากถ้าเราหงุดหงิดแล้ว ใช้อารมณ์คุยกันน่ะมันจะไม่ค่อย work เท่าไหร่เราต้องใจเย็นนิดนึงแล้วก็คุยกันในช่วงที่ที่เราอารมณ์ยังโอเค stable กันอยู่อืมก็ประมาณนี้นะคะสำหรับที่จะมาแชร์ในวิดีโอนี้เพราะว่าทับทิมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องราวพื้นฐานที่คนที่จะมาอยู่ด้วยกันมันต้องเจอเนาะแล้วก็ทับทิมก็เจอเหมือนกันก็มาแชร์ให้ฟังละกันสำหรับใครที่มีประสบการณ์อย่างอื่นเนี่ยสามารถแชร์กับทับทิมได้นะคะอยากรับฟังเรื่องราวจากทุกคนเลยวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้ค่ะขอบคุณมากเลยที่ติดตามรับชมกันมาจนถึงตอนนี้เนาะถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทับทิมด้วยนะคะเจอกันใหม่วิดีโอถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ